เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาสิวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
สวัสดีครับพบกับช่างแบงค์อีกตามเคยนะครับวันนี้ช่างแบงค์ก็จะมาสอนวิธีทำการไฟฉุกเฉินกันนะครับหรือว่าเรียกไฟผ่าหมากกันนะครับเนาะขั้นตอนแรกเราก็จะทำการเปลี่ยนกล่อง นะครับเปลี่ยนกล่องรีเลย์นะครับใช้เป็นรีเลย์ไฟเป็นไฟผ่าหมากนะครับไฟฉุกเฉินเนาะตัวเดิมจะเป็นกล่องสีดำเนาะกล่องสีดำเดี๋ยวช่างแบงค์ให้ดูครับ เนี่ยครับนี่เป็นกล่องที่มากับรถนะครับเป็นกล่องเดิมเนาะ เราต้องเปลี่ยนกล่องนะครับถึงจะเป็นใช้เป็นไฟผ่าหมากได้นะครับเนาะ กล่องที่ช่างแบงค์เปลี่ยนเข้าไปก็เป็นกล่องสีส้มๆนะครับอยู่ด้านในก็เสียบเข้ากับตัวเดิมได้เลยนะครับก็ทำการยึดไว้ให้เหมือนเดิมเนาะวิธีทำการไฟติดตั้งไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินกันเนาะในรุ่น ฮอนด้า เวฟ กันเนาะตอนนี้ช่างแบงค์ก็ยึดไว้แล้วต่อมา เราก็จะทำการเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ด้วยเนาะสวิตช์ตัว เปิดปิดเนาะเปิดปิดไฟเลี้ยวเราตัวเก่าจะใช้ไม่ได้นะตัวเก่าจะไม่มีไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากเนาะ ตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนสวิตช์ด้วยเนาะเปลี่ยนสวิตช์กับกล่องควบคุมแค่นั้นเอง2ตัวแล้วรถเราก็จะมีไฟผ่าหมากนะครับเนาะจะมีไฟผ่าหมากใช้เนาะก็มีประมาณนี้เนาะ ส่วนสวิตช์เดิมที่ช่างแบงค์ต่อเนาะเอาให้ดู เนาะนี่คือสวิตช์เดิมที่มากับรถเนาะ ก็จะควบคุมได้แค่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะจะไม่มีไฟผ่าหมากเนาะสองตัวนี้ต้องเปลี่ยนออกนะครับที่มากับรถเนาะจะมี กล่องรีเลย์แล้วก็ สวิตช์เนาะที่เราต้องเปลี่ยนออกที่มากับรถสองตัวนี้แล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนนะกล่องสีส้มๆนะที่ช่างแบงค์ยึดไว้เป็นกล่องรีเลย์แต่งเนาะสีส้มแล้วก็ สวิตช์ ไฟเลี้ยวแบบมีผ่าหมากเนาะสวิตช์แต่งเหมือนกันเนาะมีไฟผ่าหมากเข้ามาไฟฉุกเฉินเข้ามาหรือเรียกว่าไฟขอทางนะครับไฟขอทางหรือไฟฉุกเฉินต่างๆเนาะ รถใครที่อยากได้ก็ซื้อแค่ตัวสวิตช์กับกล่องควบคุมมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนรถเราก็จะมีไฟผ่าหมากเนาะ ก็มีประมาณนี้ เนาะวิธีการติดตั้ง ไฟขอทางหรือไฟ ผ่าหมากกันเนาะช่างแบงก์ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันว่า ไฟผ่าหมาก จะ เป็นยังไงไปเลยครับ อีกคันนะครับในรุ่น ฮอนด้า เวฟ นะครับ เวฟ อันนี้น่าจะเป็น 2,000 เท่าไหร่นะครับพี่เอก 2010 นะครับก็ทำได้เหมือนกันครับไฟขอทางเนาะเป็นซ้ายครับแล้วก็ขวาครับเลี้ยวขวา นี่ครับสเต็ปเลี้ยวขวาครับต่อไปจะเป็นสเต็ปผ่าหมากนะครับไฟขอทางครับผม นี่ครับเป็นไฟขอทางนะครับในรุ่นเวฟ 2,000 เท่าไหร่พี่ลืมละ2010 นะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับไฟผ่าหมากนะเราดูด้านหน้ากันแล้วเราไปดูด้านข้างหลังกันครับผม ก็สวยๆเลยครับ ครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นไฟผ่าหมากฉุกเฉินแบบรถใหญ่นะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับช่างแบงค์จัดให้ครับส่งงานอีกคันครับใน ฮอนด้า เวฟ เหมือนกันนะครับ เนาะคันนี้ก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับเอกลองสปอตไลท์หน้านะครับ โอเคนี่เป็นไฟเหลืองนะครับเป็นไฟเหลืองครับ อันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์ไปด้วยนะครับอันนี้เนาะแล้วก็ไฟขาวครับพี่เอกนี่ครับสวยๆครับผม เนาะช่างแบงค์จัดให้ครับส่งงานครับส่งงานอีกคันนะครับ พี่เอกเปิดไฟผ่าหมากเปิดไฟพร้อมกันเลยครับไฟสปอตไลท์ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนาะส่งงานครับ
Every night and every day, I try to make you stay, but Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I